วันนี้ภาพที่เราเห็นคือทหารนี่ลงไปกิ้งอยู่กับพื้นแล้วนะครับ mm hmm. เพราะอะไรขมรเนี่ไม่กลัวทหาร mm hmm. พอรู้ว่าทหารเราไม่สวน mm hmm. ไม่ทําอะไรอยู่แล้ว mm hmm. ก็ได้แค่เป็นยืนกําแพงให้เขากระแทกให้เขาทําอ่ะวันนี้น่าสงสารทหารไม่หันไปกระบอกไปใส่ขมรนอยู่แล้วะ mm hmm. นะพอเนี่ยมันรู้เหลี่ยมอย่างเงี้ยมันก็ทําใหญ่เลยนะคราวที่แล้วนะผมเอารถส่วมไป mm hmm. เห็นว่าขมนไม่กล้าโผล่มาเลยแม้ mm hmm. แต่คนเดียว <S <S ก็จริงรนะตอนออพี่การเอารถซ่วมไปแม้แต่หัวเดียวเราก็ไม่เห็นน่ะ<อ>ไม่เห็นมีใครมากล้าเย้ยวเย้วเย,วเ,ยวเลยแต่พอมันรู้ว่าทางไทยเราอราประกาศกฎอายการศึกคนไทยเข้าไม่ได้แล้วมาปากดีกันเต็มไปหมดในพื้นที่ประเทศไทยแล้วถามว่ากฎอายการศึกมันใช้ได้กับพวกเขมรไหมคะเอาเลยไม่ได <Bea> um. ้เลยฮะในขณะที่คนไทยเข้าไม่ได้แต่ดูเขมรคุณดูมันทําดิที่เขาสู้หัวนอนในเวลาเขามีปัญหาวันเนี้ยเขาไม่ได้คิดถึงความดีที่เราทํานะเขากับ

đi mất rồi đấy, làm sao đây? Ai phải Không Không được đâu. Không được đâu. được Không được Không Không

แค่น <poker> ั to então, <región> ้นเองไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดคือต้องแยกผู้นากัมพูชาออกจากประชาชนกัมพูชาให้ได้เข้าใจไหมฮะเข้าใจไหมฮะตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญสิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านแม่ทัพคะขอบคุณครับจันเดี๋ยวเดี๋ยวก่าเลคเชอร์ในห้องเลยมันไม่ใช่ไหมการที่ท่านแม่ทัพพูดว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะข้ามเข้ามาท่านแม่ทัพคะพวกนั้นก้าวเข้ามาแล้วมันก็รื้อ รั้วลวดหนาออกไปแล้วค่ะท่านมันจะถุยน้ําลายใส่หน้าทหารของท่านอยู่แล้วมันจะถุยน้ําลายใส่หน้าทหารของท่านอยู่แล้วมันจะถุยน้ําลายใส่หน้าทหารของท่านอยู่แล้วมันเอาไม้กระทุ้งทหารของท่านจนลงไปนั่งกับพื้นแล้วอท่านขามันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่มันไปเย้ยวเย้ยวมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วค่ะเอาท่านดูฝั่งนี้ ไม่รู้อ้คลิปที่ท่านดูท่านเห็นหมดไหมที่เดียวกันกับเราไหมเออเออท่านดูคลิปเดียวกันกับเราปะท่านเลยละมุนแล้วจู่จูก็เปลี่ยนมาสอนมาเล็กเชอร์เข้าใจตรงนี้ก่อนนะจ๊ะไม่ได้ก็ซ้างเราแาไปาม่ตาไม่สามเลไม่สามไมามเลยไม่ามยไ่ามไ่มไม่ามสาไม่ามไม่ถามไมามสไม่ามเไม่เไม่าม ขณะที่ฝั่งเขมรเกณฑ์พลเรือนของตัวเองออกมาอยู่บริเวณตามแนวชายแดนถือไม้กันมาแล้วก็พยายามที่จะยั่วยุด้วยการส่งเสียงตะโกนดา่ายกนิ้วกลางท้าทายบางรายเอาไม้กระทุง้งใส่ทหารไทยด้วยเมื่อวานนี้ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะท่านรับทราบเรื่องนะพี่ๆดีแล้วแลวะท่านลงพื้นที่ด้วยไวไมากออแม่ทัพภาคที่หลงพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม ไอ้เวยปล่อยไว้ประเทศไทยด้วยคุณไปไหนไปใคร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 ผมอยู่ชายนี้คูอยู่ชายนู้นแล้วก็ปอยลงไปเรื่อยๆไ้บิดาข้ามาคุยข้าไม่ได้ไม่ได้หรอไ้คุณหงเขเนพลังขนกดแรกเลยนี่แล้วปัญญอ่อนมากเลยพร้อมความเคารพแม่ทัพภาพที่นึงขอมดรุ้งุง เดี๋ยวไปนี่ยไรนี่ค่ะต้นต้นยางนี่ค่ะเอาเดี๋ยวพี่กิ้งอบโปยเอาไว้ว่าท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งลงพื้นที่ไหนวะเอ้าคือแม่ทัพอ่ะดี่ฉันเห็นแต่ไหนอ่ะพวกเขมรที่มันมาเยี่ยวเยี่ยว อ๋อลงพื้นที่พี่ขอโทษทีอา้อาวอ้าวไม่ใช่จุดที่เผชิญหน้ากันไม่ใช่ไม่ใช่มันใกล้ๆกันแต่ไม่ใช่จุดนั้นค่ะท่านลงพื้นที่ก็จริงนะคะแต่ว่าการลงไปพร้อมกันกันกบคณะของพลโทอมริบุญสุยาแม่ทัพภักที่หนึ่งลงไปที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านหนองจานค่ะโดยตรงนั้นมีผู้บัญชาการกองกําลังบรรูรพาผู้ว่าราชาการสะแก้วเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ชาวบ้านมายืนรอต้อนรับม,มาคุยกันเรื่องการออกเอกสารสิบ อ๋อไม่ใช่การประทะเผชิญหน้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของการประทะการเผชิญหน้ากอนนั้นแม้จริงๆถ้าท่านลงมาด้วยตัวเองนี่ก็จะได้เห็นมาานะที่เดียวกันไม่ใช่หรอที่เดียวกันแต่มันคนละจุดไงไม่ได้ลงไปตรงนั้นกําหนดการท่านอยู่ตรงนี้ค่ะท่านมาดูก่อนเพราะว่าที่ร้องกันไปแล้วก็ตามที่สื่อมวลชนอย่างพวกเราช่วยรายงานว่าชาวบ้านน่ะเขาถือเอกสารสิทธิ์มาเลยอ่ะคุณผู้ชมถือโฉนดมาแต่เอามาให้ท่านแม่ทัพได้ดูว่าท่านดูเถอะค่ะพวกเราเหลือแต่กระดาษ เนพื้นที่ตรงนี้พื้นที่บ้านดิฉันส่งต่อกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดแต่ทุกวันนี้ทําอยู่ทํากินไม่ได้เพราะว่าพวกขเขมรมันยึดไปแล้วพอมันยึดไปบอกว่าใครเข้ามามันใช้กําลังมันใช้อาวุธออแล้วชาวบ้านนะ่ะตัวเปล่าจะไปสู้พวกมันได้ยังไงอ่ะคุณผู้ชมท่านก็เลยลงพื้นที่มาตรวจสอบด้วยตัวเองนะคะแล้วท่านก็บอกว่าจะดําเนินการออกโฉนดให้แต่ก็อย่างที่ถามอ่ะถามว่าถ้าออกโฉนดมาแล้ว แต่เรายังเข้าไปในพื้นที่นั้นไม่ได้โฉนดมีค่าอะไรไหมคะไม่ได้เลยครับก็แค่กระดาษมันก็แค่กระดาษใบหนึ่งจริงๆอะโอ้ถ้ายังไม่สามารถผลักดันพวกขเขมรที่มันมายึดพื้นที่ไทยได้จริงเราจะเข้าไปใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่เราถือโฉนดอยู่ได้ยังไงอ่ะเพราะว่าตอนนี้พวกขเขมรที่มันอ้างว่าของขเขมรของขเขมรมีไหมอะโฉนดสักใบ ไม่มีมีแต่เข้ามากินมาอยู่แล้วก็มายึดพื้นที่นี้เป็นของตัวเองอพูดปากเปล่าปากเหม็นปากลอยแบบนี้ไม่มีหลักฐานอะไรในขณะที่เราถือโฉนดทั้งใบแต่เรากลับทำอะไรไม่ได้เลยค่ะท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็บอกว่าเห็นแล้วนะไอ้ที่มันพากันเอาไม้มาดันทหารไทยมาเย้อๆเยยวเยกันอยู่ติดประทัชายดนนนจุดเนี้ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยขอขอเห็นแล้ว <ขอ S 1> ท,ท่านเห็นแล้ว แต่ท่านบอกว่าเราอย่าไปหลงกลสิเ,ออเราอย่าไปหลงกลมันมันต้องการยั่วยุให้เรา่าเป็นคนเริ่มก่อนเป็นคนกระทําเราต้องแยกให้ออกนะระหว่างทหารกับประชาชนเ,าเหมือนเราผิดเลยเนาะ<อ>เราไม่ลงร่วมไม่ได้ด้วยอฟังท่าน,นหน่อยค่ะอ,อ,อ,อันนอ้นนองเรียนพงษามสู้ๆนะครับไทยรัฐสงบแต่ยังลบไม่ขาดนํากลับมาใช้เป็นกําลังใจให้นะครับออกก๊กับ เมื allah, ่อเช้านี้ก็เป็นยุทธวิธีอย่างหนึ่งของกัมพูชาโดยการที่เอามายั่วยุแล้วไปโพสต์ไปอะไรต่างเพื่อได้คะแนนได้อะไรต่างของเขาอย่าไปหลงหลงตรงนี้นะครับหลงคนเขาแล้วก็เรามากระจายว่าเราไม่ทําหรือเขาต้องการให้เราเป็นอย่างนั้นต้อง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 ทราบตรงนี้ขี้ขายไปหมดเราคุมสถานการณ์ได้หมดอยู่แล้วเพียงอยากคุณอยากมาโชว์มาแอคมาตะโกนบอกเบรกก็เรื่องของคุณไปแต่ถ้าคุณข้ามข้ามาคุณก็โดนแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดคือ ต้องแยกผู้นำกัมพูชาออกจากประชาชนกัมพูชาให้ได้เข้าใจไหมฮะเข้าใจไหมฮะตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญนี่คือสิ่งที่ท่านแม่ทัพคะขอบคุณครับจันเดี๋ยวก่อนดูเลคเชอร์ในห้องเลยมันไม่ใช่ไหมการที่ท่านแม่ทัพพูดว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะข้ามเข้ามาท่านแม่ทัพคะพวกนั้นก้าวเข้ามาแล้วมันก็รื้อ รั้วลวดหนาออกไปแล้วค่ะท่านมันจะถุยน้ําลายใส่หน้าทหารของท่านอยู่แล้วมันเอาไม้กระทุ้งทหารของท่านจนลงไปนั่งกับพื้นแล้วเออท่านขามันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่มันไปเย้ยวเย้ยวมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วค่ะท่านดูฝั่งนี้ ไม่รู้ว่าคลิปที่ท่านดูท่านเห็นดูหมดไหมที่เดียวกันกับเราไหมเออเออท่านดูคลิปเดียวกันกับเราปะท่านเลยละมุนแล้วจู่จู่ก็เปลี่ยนมาสอนมาเลคเชอร์เข้าใจตรงนี้ก่อนนะต้องแยกคุณเซนกับคนกัมพูชาออกตั้งคิวที่เชอร์โอ้ท่านขาไอ้การแยกกับวกเราแยกออกเราพูดทุกวันน่ะว่าให้คุณผู้ชมมาแยกแยกแยกว่าคลิปเป็นคนละเรื่องแต่ทุกวันนี้เนี่ยคนกัมพูชาเนี่ยยอมถูกคุณเซนใช้เป็นเครื่องมือในการยั่วยุฝั่งเรา คือเขาไม่ต้องการให้เราแยกอ่ะมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราเนี่ยประกาศชัดเจนว่าเราต้องการเตือนให้ทั้งคนไทยพวกเราสามคนรวมไปถึงมメรวมไปถึงทาหารด้วยแยกว่าชาวบ้านขカรเ,เราอย่าไปทําอะไรเขาก็เป็นเพราะว่ามันเห็นช่องว่างตรงนี้ไงคะท่านมันรู้ว่าพวกเราเนี่ยจะไม่ทําอะไรกับชาวบ้านที่เป็นขมメแต่ถามว่าไอ้ที่มันไปยืนมันมาเดินเนี่ยบางคนมันถือวอบางคนมันพกปืนพกอาวุธอันนั้นมันพลเรือเหรอคะ มันก็เป็นพวกสอดไส้กันมาทั้งนั้นน่ะอมันเป็นทหารค่ะแล้วกฎอัยการศึกท่านประกาศเองนะครับนี่มันอยู่แผ่นดินไทยเอาแผนที่มาดูก็ได้จับสักลายได้ไหมฮะเออไม่จับเหรอได้ไหมอะเมื่อวานนี้สามร้อยคนอะกลับบ้านสบายสบายไปรับตังฝั่งฮุนเซ็นเลยาวบ้านจะมีปัญญาถือวอแบบนี้เหรอคะพี่พี่แล้วมันปิดมันปิดหน้าปิดตาเห็นไหมคือมันจงใจปิดหน้าปิดตาเพราะมันรู้ว่าถ้าเปิดมาปุ๊บ เดี๋ยวเรามีหลักฐานเอาไปเทียบตอนที่มันใส่ชุดทหารโปอีกก็เนี่ยมันเข้ามาแล้วนะคะท่านเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะบอกว่าให้เราต้องแยกแยะให้ออกระหว่างทหารกับประชาชนพวกเราอย่าไปหลงกลมันมันเบาไปค่ะต่อไปนี้ถ้ามันจะทําแบบนี้อีกเราก็จะไม่หลงกลมันปล่อยให้มันทําไปเรื่อยๆเหรอครับแล้วจะนเอาไม้กระการะหราเลยเหรอให้ลูกน้องท่านหน้าแหกก่อนคือมันไม่ได้พึ่งทํานะ มันทํามาเรื่อยๆแล้วมันยกระดับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอใช่ไหมเจอจากตอนแรกมันก็ส่งมาทีละคนสองคนมาเป็นกลุ่มก่อนตอนนี้มันจัดตั้งกันมามากันเป็นร้อยๆคนสิ่งที่เราต้องการจะรู้ก็คือว่าแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกท่านจะจัดการยังไงท่านเรวัตบอกแล้วว่าเหยียบแผ่นดินไทยเราจับได้ตามกฎหมายเลยแล้วไม่ได้ยั่วยุด้วยนะจับใครสักคนออไหอะคือจับมาเลยจับมาเป็น เป็นยัเป็นเป็นนักโทษเป็นผู้ต้องหากระบุกรุกนี่คือการข้ามแดนเข้าประเทศมาผิดฎห<ล>มายแล้วออแล้วสิ่งที่มีชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มักจะเกิดขึ้นในพื้นที่หนองจานสะแก้วพื้นที่ท่านแม่ทัพภาคที่1นึ่ทำไมพื้นที่ที่ท่านแม่ทัพภาคที่2อ,อยู่มีเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะมีไหมน้องอาจจะตามข่าวไม่ครบพี่ต้น มีไหมคะออกมาไล่กลับไปโอ้โหชิดจังตายเป็นเบืออะไรฟังรู้เลค่ะแม่ในเมื่อท่านยังคงบอกให้พวกเราใจเย็นอย่าไปหลงตนแล้วท่านก็รับอ่านจดหมายที่มีเด็กๆส่งไปให้กําลังใจท่านด้วยกําลังใจเป็นสิ่งที่ควรรับไว้ค่ะแต่สิ่งที่หลายคนอยากเห็นก็คือความจริงจังในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้มีจดหมายเด้อมีจดหมายมีจดหมายจดหมายน้อยจดหมายจากเด็กๆส่งไปถึงท่านแม่ทัพค่ะตัวท่านเอง ก็อ่านนะท่านก็รับทราบรับกําลังใจนี้เอาไว้ค่ะอ,อ,อันนโรงเรียนพงคามสู้ๆนะครับไทยรักสงบตแต่ถึงลบไม่ขาดนากลับมาใช้เป็นกําลังใจให้นะครับก๊ัดกับอันอันอยู่โรงเรียนพงคามอันนี้ก็กันจากโรงเรียนพงคามเหมือนกันนะครับอ,อันนี้นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัด อะไรปฏิทปีเพื่อลูกหลานเลือดแลกด้วยเลือใจแลกด้วยใจมาอ้อ,อขออะไรมามาเนิ่นนานมาเนิ่นนานขอสาบานจะปกป้องแผ่นดินไทยอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของเด็กๆนะที่ที่ให้กำลังใจเด็กๆ<อ>นะครับ ท่านคะมันต้องใส่ทำนองหน่ยอยค่ะ,ะ,ะ,ะเพลงนี้มันเป็นเพลงพี่ต้น<อ>น้องเขาเขียนมาเป็นเนื้อเพลงแต่คาดว่าตัวท่านเองอาจจะไม่ได้เล่นโซเชียลท่านจะยุ่งอยู่เหรอท่านน่าจะไม่ได้อยู่ในติ๊กต็อกอ่ะอครับครับเออาถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในะท่านจะรู้เลยว่าเนื้อนี้มันต้องใส่ทำนองแบบนี้ค่ะอ๋อท่านนึกว่ากรอนท่านก็อ่านป่ะเนื้อเหมือนว่าเด็กเลยจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีเออออยังมีอย่างนี้ด้วยเหรอภาคหนึ่งครับภาคสองไม่เคยเห็นแบบนี้เลยแต่มาแบบ เขาเรียกออแกนิก e กุ้งมหาแม่ทับ <shame>. ก <organic. S 1> ุ้งคือเราเข้าใจแหละว่าท่านต้องแบกรับความกดดันขนาดไหนในการดูแลพื้นที่ที่มันยังเป็นข้อพิพาทและหาข้อยุติไม่ได้